ลำดับต่อไป เป็นพิธีกล่าวคำถวาย อาคาร แปดสิบสอง ปี หลวงพ่อธัมมชโย สำหรับผู้แทนสาธุชน นำกล่าวคำถวายคือ กัลยาณมิตร ปรีชา เบี้ยมุกดา และกัลยาณมิตร วรวรรณสนองชาติ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพาคณมการัง กะโรมาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา
สัมมาสัม
สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ยัคเคพันเตสังโฆ
ยัคเคพันเตสังโฆ
ปฏิชานาตุ
ปฏิชานาตุ
มะยังเอตัง
มะยังเอตัง
ธัมมชยมหาเถรัสสะ
ธัมมชยมหาเถรัสสะ
ทะเวอสีติ
ทะเวอสีติ
วัสสายุวัฒนกาเล
วัสสายุวัฒนกาเล
ชีวิตสัจจะสิกขายะ
ชีวิตสัจจะสิกขายะ
อะคารัง
อะคารัง
สปะริวารัง
สปาริวารัง
มหาชนัสสะ
มหาชนัสสะ
อัตตสันติสุขะ
อัตตสันติสุขะ
สัมปาปนัตถายะ
สัมปาปนัฏฐายะ
ภิกขุสังฆสะ
ภิกขุสังฆสะ
นิยาเทมะ
นิยาเทมะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
อะยัง
อะยัง
ภิกขุสังฆสะ
ภิกขุสังฆสะ
มหาชนัสสะ
มหาชนัสสะ
อัตตสันติสุขะ
อัตตสันติสุขะ
สัมปาปนัตถายะ
สัมปาปนัฏฐายะ
ชีวิตสัจจะสิกขายะ
ชีวิตสัจจะสิกขายะ
อาคาระทานัสสะ
อาคาระทานัสสะ
อานิสังโส
อานิสังโส
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
สังวัตตตุ
สังวัตตตุ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอมอบถวาย
ขอมอบถวาย
อาคาร แปดสิบสอง ปี
อาคาร แปดสิบสอง ปี
หลวงพ่อธัมมชโย
หลวงพ่อธัมมชโย
เพื่อการศึกษาความจริงของชีวิต
เพื่อการศึกษาความจริงของชีวิต
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
แก่การให้มหาชน
แก่การให้มหาชน
เข้าถึงสันติสุขภายในตน
เข้าถึงสันติสุขภายในตน
พร้อมด้วยของบริวารนนี้
พร้อมด้วยของบริวารนี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขออานิสงส์
ขออานิสงส์
แห่งการถวายอาคาร แปดสิบสอง ปี
แห่งการถวายอาคาร แปดสิบสอง ปี
หลวงพ่อธัมมชโย
หลวงพ่อธัมมชโย
เพื่อการศึกษาความจริงของชีวิต
เพื่อการศึกษาความจริงของชีวิต
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
แก่การให้มหาชน
แก่การให้มหาชน
เข้าถึงสันติสุขภายในตนนี้
เข้าถึงสันติสุขภายในตนนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ลำดับต่อไป เป็นพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน สำหรับผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรชัยสิทธิ์สิริโพ และกัลยาณมิตรณัฐวดีกุลสุสิริไพบูลย์ขอเรียนเชิญครับ
อิมานิมะยัง ภันเต
อิมานิมะยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปาริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวาร
พร้อมด้วยบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ แล้วพวกเราก็ตั้งใจรับพรพระกันนะ ด้วยการระลึกถึงบุญที่เราได้ทำในวันนี้ บุญที่เราได้เจริญสมาธิภาวนา บุญที่เราได้ตั้งใจถวายอาคาร แปดสิบสอง ปี หลวงพ่อธัมมชโย บุญที่เราตั้งใจถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณร เป็นบุญใสๆกันนะจ๊ะ เกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกาย รวมกันเป็นดวงบุญใสบริสุทธิ์ ดวงบุญดวงนี้จะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตทั้งมวล เพราะนั้นให้เราตั้งใจนิ่งอยู่กลางดวงบุญ พร้อมกับระลึกถึงคุณครูแม่ใหญ่ของเรา ที่ท่านได้ให้โอกาส สร้างสถานที่แห่งนี้ทำให้เราได้มีโอกาสได้ สร้างบุญสร้างกุศลอย่างเต็มที่ ระลึกด้วยใจกตัญญู น้อมถวาย บุญ ที่เราได้ทำในวันนี้แด่ท่าน เพื่อความสุข ความไม่มีโรคไม่มีภัย เกิดขึ้นกับท่าน ส่วนตัวเรานั้นก็จดใจนิ่งอยู่กลางดวงบุญ บุญนี้จะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จกันนะจ๊ะ จดใจนิ่ง ขอให้บุญได้เกื้อหนุน ให้เราปฏิบัติธรรมได้เข้าถึงธรรมเข้าถึงพระธรรมกาย จะทำการงานสิ่งไรก็ขอให้ประสบกับความสำเร็จ มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มีครอบครัวที่มีแต่ความผาสุกผาสุกกันทุกๆท่านในครอบครัว จดใจนิ่งๆในขณะที่พระกำลังให้พรกันนะ ยะถาวะริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโย
วิวัจจันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเต
ภวัน
วันตรายโย
สุขี
ติคายุโกภวสัพพิติโย วิวั
จันตุ
สัพพะโร โค วินัสตุมาเตภวันตรายโย สุขีติ คายุโกภวสัพพิติโย วิวัจจันตุสัพพะโร โค วินัสตุมา
เต
ภวันตรายโย สุขีติ คายุโกภวะอภิวาทนาสี ลิสนิ
จังพุท
ธา ปจายโน จัตตารโอ ธัมมา วัฑฒันติอายุวันโน สุขัง พ ลัง สัพพพุทธานุภาเว นะสัพพธัมมา นุภาเว นะสัพพสัง ฆานุภาเว นะพุทธรัตนัง ธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินัง รัตนานัง อนุภาเว นะจตุรา สีติสหัสสะธัมม ขันธานุภาเว นะปิตกายตยานุภาเว นะชินะสาวกานุภาเว นะสัพเพ เต โร คาสัพเพ เต พยาสัพเพ เต อันตรายาสัพเพ เต อุปัฏฐวาสัพเพ เต ทุนนิมิตตาสัพเพ เต อวมังคลาวินาสันตุอายุวันทโก ธนวันทโก สิริวัฒโกยสวัฒโก ภลวัฒโก วันนวัฒโก สุขวัฒโก โหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเว ราโสกาสัตุจุปัตถวา อเนกา อันตรายาปิวินาสันตุจเต ชะสาชยสิทธิธนังลาภังโส ทิ ภาคยังสุขังพลัง สิริอายุจวันโน จะโพ คังวุธิจยสวาสตวันสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพ เทวตาสัพพพุทธานุภา เว นัสทธาโส ติภวันตุเตภวตุสัพพ ลังราคันตุสัพ วตา สัพพสังฆา นุ ภาเว นัสทธา โส ติภ วันตุเต
สาธุ
ก็ขอเชิญทุกท่านตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันนะ อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโต ภะคะวตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามา มิ
สังฆังนามามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
อิสิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะสมิจตุ ขอความตั้งใจขอความปรารถนาของท่านทั้งหลาย จงสำเร็จโดยเร็วพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปา ขอความดำริทั้งหลายทั้งปวง จงเต็มบริบูรณ์ จันโทปนรโสยถา ดุจจันทร์ในดิถีที่สิบห้าคือจันทร์เพ็ญ มณิโชติระโสยถา หรือดุจดวงแก้วมณีโชติรสเทิน
สาธุ เรียนเชิญทุกท่าน ตั้งใจกราบพระประธานโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ